สวัสดีวันศุกร์วันนี้วันศุกร์ช่างชาติก็ทำการรื้อเครื่องลงแล้วเนาะเนี่ยแกะมาหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เช็คบอกว่าอะไรเสียแต่ที่บอกไว้คือน้ำดันก็คือปัดเสื้อปัดฝาเนี่ยแกะมาแล้วก็คือจะเห็นแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยน้ำดันแล้วเนี่ย ไหม้แล้ว นะก็เรียกไหม้ก็ต้องกึงปาดฝาเนาะแล้วก็ปาดเสื้อ เสื้อก็ไหม้ กดทางก่อน เนี่ย เราก็ดูกันอย่างนี้เนี่ยดำปีเลย อย่างเงี้ยต้องปาดแล้วก็เรียกเสื้อยุบแล้ว เนาะ ก็ก่อนจะเอาออกจากเครื่องได้เนาะก็ใช้เวลาทั้งวันเลยวันเนี้ย มันทั้งวันหรอกวันก่อนอีก เนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย เอาคานออกนะคานหน้าออกเนาะเราหาอะไรรองไว้แล้วค่ะนี่ไง ติดคานหน้าไม่เอาออกก็ออกไม่ได้เห็นไหม นี่นะ แล้วก็เบรกรู้สึกก็เบรกจะร้าวนะข้างนึง เนี่ย เบรกก็ร้าวเนี่ยแล้วก็ต้องทำช่วงล่างให้เขาด้วยเดี๋ยวก็ต้องเช็คงบก่อนว่า เจ้าของจะยังไงแต่นี่เห็นไหมดันจนน้ำแดงหมดเลยเนาะ ก็เดี๋ยวทำการจัดการนะ อะไรทุกตัวก็เก็บไว้ ในกระมังหมดแล้ว ก็เดี๋ยวทำการเช็คให้ละเอียดว่ามันจะต้องมีตัว ไหนบ้างนะ ตัวไหนดีเราก็ไว้ตัวไหนไม่ดีก็เปลี่ยนให้เขาซะนะ ก็คลิปนี้ไม่ได้ให้ถอดให้ดู เพราะว่าโอ้โหมันไม่ง่ายอะนะถ้าตัดต่อเป็นก็จะตั้งกล้องตัดต่ออันนี้จะตั้งถ้าก็ ตัดต่อยังไม่เป็นแต่ถ้าถอดมันก็ต้องมีหลาย EP เนาะ ก็ติดตามผลงานช่างชาติต่อไปนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรรีวิวมาก ก็ น่าจะแค่นี้ ก็เสร็จแล้ว เนาะ หรือเสร็จแล้วนะยังไม่ซ่อมเสร็จ เดี๋ยวทำการเช็คว่าจะว่าอะไรเสียบ้างเนาะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะให้ช่างชาติได้มีกำลังใจนะขอบคุณครับ